ภายหลังจากมีกำหนดการ ของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้คนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างรอคอย ว่านางสาวแพทองธารลงพื้นที่ในครั้งนี้ จะมีอะไรมาช่วยเหลือเยียวยา แก้ปัญหา พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างหรือไม่ แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็เฝ้าคอยดูอยู่ว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ นางสาวแพทองธาร จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ให้กับประชาชนในสามจังหวัดชายแดน จะแก้ปัญหาความสงบความมั่นคง ที่เกิดขึ้น ก่อนที่นางสาวแพทองธารจะลงพื้นที่ได้หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ ช่วงเกิดอุทกภัยน้ำท่วมหนักในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นางสาวแพทองธารก็ไม่ได้ลงไปให้กำลังใจหรือไปเยียวยาใดๆทั้งสิ้น แต่ประกาศว่าหลังจากน้ำลดน้ำแห้งแล้วก็จะลงไปเยียวยาฟื้นฟู สภาพพื้นที่ จึงทำให้หลายฝ่ายก็รอคอยว่า จะมีการฟื้นฟูสภาพจิตใจและฟื้นฟูพื้นที่ อย่างไรบ้าง แต่ว่าในที่สุด นางสาวแพทองธารก็ได้เดินทางไปแค่สองจังหวัด ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดคือปัตตานี ก็ไม่สามารถที่จะ เดินทางไปได้ แล้วก็สิ่งที่นางสาวแพทองธาร ได้ช่วยเหลือประชาชน หรือได้แสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการพัฒนาแก้ปัญหาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อะไรบ้างก็ไม่เป็นประเด็นข่าวเลย สิ่งที่เป็นประเด็นข่าว และ เป็นที่รับรู้ ก็มีอยู่สองเรื่อง คือเรื่องแรกนางสาวแพทองธารฝึกพูดภาษายาวีเพื่อทักทายกับประชาชนที่มาต้อนรับ กับสองภาพข่าวของนางสาวแพทองธารถ่ายรูปเซลฟี่กับนักเรียน และกับประชาชนที่มาต้อนรับ ส่วนปัญหาอื่นๆ หรือโครงการอื่นๆที่นางสาวแพทองธาร เสนอต่อ พี่น้องประชาชนในสามจังหวัด ไม่เป็นประเด็นข่าวเลย คือถ้าทำได้แค่นี้ผมคิดว่า นางสาวแพทองธาร น่าจะอยู่ตอบกระทู้ถามสดที่สภาผู้แทนราษฎรจะดีกว่า เพราะว่าไปแล้วก็ ไม่คุ้ม กับเวลาที่เสียไป อยู่สภา ตอบคำถามหรือตอบกระทู้สดของ ฝ่ายค้าน จะดีที่สุดดีกว่าให้ฝ่ายค้านถามหาหรือยื่นต่อปปช.เพื่อตรวจสอบการหนีกระทู้ถามสดของนายกรัฐมนตรี ผมเชื่อว่าครั้งต่อไป ทีมงานหรือตัวนายก นางสาวแพทองธารก็จะจัดโปรแกรมลงพื้นที่ทุกวันพฤหัส เพื่อจะหลีกเลี่ยงการตอบกระทู้ถามสดของสส เพราะเกรงว่าถ้าไปตอบกระทู้สดด้วยตัวเอง อาจจะถูกถามจนตอบไม่ได้ และก็ตกม้าตายกลางสภาผู้แทนราษฎร ผมอยากจะแนะนำ ว่าถ้านางสาวแพทองธารจะลงพื้นที่ก็ขอให้ลงพื้นที่ในวันอื่น เว้นวันพฤหัสสักหนึ่งวัน เพื่อมาตอบกระทู้ถามสดของสสให้เกียรติสภาหน่อยให้เกียรติตัวแทนของประชาชนหน่อย ตอบผิดตอบถูกตอบได้ไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่า นายกรัฐมนตรีได้ทำหน้าที่ ตอบกระทู้ถามสดของสสตัวแทนของประชาชน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ